สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้แล้วก็มารีวิวหนังใหม่ครับหนังใหม่ในวันนี้เป็นหนังแนวไซไฟลึกลับดราม่านะครับนั่นคือเรื่อง Arrival นั่นเองนะครับ ซึ่ง Arrival นั้นกำกับโดยผู้กำกับที่กำกับหนังเรื่อง Sicario นะครับ ซึ่งผมก็ได้ดูหนังเขามาแล้วเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ ก็ได้ฟังเขามาก็ได้รู้แล้วว่าโทนหนังแกค่อนข้างจะอึมครึมน่าดูนะครับอึมครึมแล้วก็ดูกดดันแน่นอนพอดูนั่น Arrival เนี่ย เราก็ไม่ต้องหวังว่าได้เจอหนังคลายเครียดนะครับหนังมันต้องมีอะไรที่มันแบบเครียดๆแน่นอนนะครับ ซึ่ง Arrival นี้ก็เกี่ยวกับการมาถึงของยานรูปทรงประหลาดลึกลับสิบสองลำที่มาทั่วโลกนะครับปัญหาคือมนุษย์ไม่เข้าใจภาษามาเลยว่ามันกำลังสื่อสารอะไร เขาจึงแต่ละประเทศเนี่ยก็เลยส่งเหมือนคนแปลภาษาผู้นักภาษาศาสตร์นะครับ มาร่วมหาคำตอบว่า มันต้องการอะไรเพื่อมาสื่อสารกับมันนะครับ ซึ่งตัวนักภาษาศาสตร์ก็มีเอมี่อดัมส์กับเจมี่เรเนอร์นะครับ สำหรับผมหนังเรื่อง Arrival เนี่ยเป็นหนัง hard sci-fi ที่ดูค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะว่ามันแบบ จริงๆเนื้อหาอาจจะไม่ซับซ้อนอะไรมากแต่ว่าเล่นเนื้อหาที่ดูหนักหน่วงค่อนข้างกดดันทำให้ดูแล้วแบบยังไงอะ หนักสมองกว่า Interstellar อีกอะถึงแม้ Interstellar จะซับซ้อนกว่านะแต่น้อย Interstellar เราก็ยังมีความผ่อนคลายอยู่บ้างไง ซึ่งในเรื่องเนี่ยทำมาได้ล้ำและแหวกแนวมากนะครับก็คือมันเปลี่ยนฉีกกฎหลายอย่างเลยอย่างเช่นอะไรตัวเอกไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ทหารอะไรประมาณนะครับเป็นนักภาษาศาสตร์เออมันจะมีอะไรแปลกใหม่แล้วก็การใช้ภาษาในการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวนะครับ และแน่นอนในเรื่องที่คาดเดาไม่ได้เลยนะครับก็คือแบบ ก็คือแบบตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยอาจจะบุกโลกหรืออาจจะมาแบบโจมตีโลกเหมือนแบบ ไอ ดี โฟร์ หรือเปล่าครับแต่แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบผิดคาดพอสมควรนะครับผิดคาดไงก็ไปดูได้เลยนะครับ มันค่อนข้างจะ แบบหักมุมน่าดูนะครับ ในส่วนของนักแสดงเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละคนชมว่าเอมี่ อดัมส์นั้นเล่นได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผมก็ขอชมด้วยกันเหมือนกัน ว่าเธอแบบฉากเธอเศร้าฉากเธอร้องไห้ซึ่งเอาจริงกันนะกันทั้งเรื่องอ่ะส่วนใหญ่ก็มักจะเห็นเธอดูกดดันแทบทั้งเรื่องแหละ เห็นเธอยิ้มบ้างแบบไม่กี่ฉากตอนจะยิ้มเสียคือตอนเจอมีลูกครับตอนตอนมีลูกแล้วก็ตอนแบบเจอเอเลี่ยนแบบหลังๆก็แบบเออมียิ้มบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของเทคนิคพิเศษก็หนังอันนี้มันไม่เน้นเทคนิคหวือหวาอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวยาน ยู เอฟ โอ มันก็ไม่มีรูปร่างซับซ้อนอะไรมากมันคือรูปทรงลีลีดำๆลีลีนะครับ ซึ่งหลายช็อตเนี่ยทำให้ผมนึกถึงหนังไซไฟโคตรคลาสสิกเรื่องนึงคือเรื่อง สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง A Space Odyssey ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับกำกับโดยปรมาจารย์ แห่งโลกภาพยนตร์สแตนลีย์คูบริกนั่นเองนะครับซึ่งหลายช็อตเนี่ยคล้ายกันมากครับแม้แต่เพลงด้วยครับเพราะเพลง แน่นอนเออพูดลืมพูดถึงไปเพลงประกอบเนี่ย บอกได้เลยว่าเพลงประกอบที่พิลึกมากอย่างตอนช็อตที่แบบ ตอนที่เห็น ยู เอฟ โอ ครั้งแรกเพลงประกอบแม่งหลอนมากแบบเพลงประกอบมันนึกว่าหนังผีอะแบบอื แบบอะไรวะเนี่ยเพลงประกอบ ให้ความรู้สึกแบบว่าเออมันลึกลับมันแบบมัน mystery อะครับแล้วมันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวแปลกๆอะ ในด้านดีไซน์อ่ะก็แล้วว่าทำออกมาได้ถึงแม้มันจะรู้เรียบง่ายทั้งตัวเอเลี่ยนแล้วก็ตัวยานนะครับแต่ด้วยโทนบรรยากาศเนี่ยให้มันออกมาดูน่า น่าหวาดระแวงน่าหวาดกลัวน่ากลัวอยู่นะครับ และแน่นอนตัวเนื้อหาอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเกมการเมืองนะครับ ก็คือพอมีเอเลี่ยนบุกมาเนี่ยโลกทั้งโลกก็เหมือนระสับระส่ายใช่ไหม การเมืองของแต่ละประเทศทั่วโลกก็เหมือนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ว่าจะทำยังไงกับยาน ยู เอฟ โอ เพราะมันยังไม่มาทำอะไรนอกจากมาจอดเฉยๆแต่มันก็เกิดความวุ่นวายจำนวนมากกว่าชาวโลกนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเสียดสีมนุษย์กับการเมืองอยู่พอสมควรนะครับ สรุปก็คือ Arrival เนี่ยเป็นหนัง hard sci-fi ที่ เป็นหนังแนวรางวัลนะคือแบบมันไม่ใช่หนังที่ดูเอามันนะครับแน่นอนใครชอบเสียงลึกลับหรือแบบเป็นคอไซไฟห้ามพลาดเลยครับเพราะมัน Arrival ถือว่าเป็นหนังไซไฟชั้นเยี่ยมเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็สรุปคือหนังนี้ผมอยู่ในเกณฑ์ชอบนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ นี่เท่าไหร่อย่างนี้คือตัวหนังมันดูยังไงอ่ะมันดูอึมครึมเกินไปอ่ะและยิ่งตอนท้ายๆแม่งดูหลุดมากเลยนะตอนท้ายแบบตอนท้ายส่วนที่หักมุมมาผมเหวอเลยแบบฮะ <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยครับ ก็จะมีช่วง spoil นะครับถ้าใครยังไม่ดูก็ข้ามส่วนนี้ไปครับจะ spoil แล้วนะ เริ่ม ก็ส่วนที่หักมุมก็อย่างที่พูดถึงไปในตอนต้นเรื่องที่จะมีฉากเอมี่อดัมตอนมีลูกนะครับแล้วก็ตอนลูกตายแล้วก็จะมีฉาก flashback เป็นระยะเกี่ยวกับเธอกับลูกซึ่งตอนแรกก็นึกว่าฉาก flashback แต่จริงผมสงสัยตั้งแต่ตอนที่เธอมาที่ฐานทัพแล้วครับที่ที่มีทหารกันถามว่าเคยตั้งครรภ์หรือเปล่าและเธอพยแบบส่ายหัวทีเดียวไม่ผมก็ยังสงสัยฮะไม่ ก็มีลูกแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าทำไมมันทำไมอะไรไม่มีลูกนั้นผมก็สงสัยนิดๆหน่อยๆนะครับ และสุดท้ายหนังก็มาเฉลยว่าสิ่งที่เอมี่อดัมเห็นมาตลอดนั้นไม่ใช่ฉาก flashback แต่เป็นอนาคตข้างหน้าโอ้โหแบบหักมุมมาก plot twist plot twist และและการรับมือกับปัญหานี่ก็ทำให้ผมนึกถึงแอนิเมชันเรื่อง Your Name นะครับก็คือเหมือนเรารู้อนาคตอนาคตล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เอาข้อมูลจากอนาคตนั้น มาแก้ไขปัจจุบันนะครับคือแบบโอ้โหมันยอดเยี่ยมและพี่และพี่เจมิเนียนเนี่ยนะแบบ flashback ไปอนาคตแล้วแบบหาหาวิธีรู้ข้อมูลลงข้อมูลจากอะไรนายพลฉางใช่ไหมของจีนน่ะ คือแบบเอ๊ะอะไรนะฉันเคยบอกเหรอเพิ่งบอกว่าอะไรอ๋อในภาษาก็บอกโอ้โหแบบมันลงข้อมูลจากอนาคตถึงได้โอ้เจ๋งมากเลย แล้วก็ก็มีสิ่งหลายสิ่งที่ผมสงสัยว่าทำไมก็ที่เรารู้กันคือเอมี่อดัมมีลูกกับตัวคอนเจเรมี่เรนเนอร์ใช่ไหม ก็ถ้าที่ฟังถ้าที่ดูมารู้สึกว่าตัวพ่อเจมี่เรนเนอร์จะทิ้งเธอไปนะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทิ้งเพราะอะไรนะครับมันจะทิ้ง แต่มีช็อตหนึ่งที่ที่เจมี่อดัมเล่าว่าลูกจะเป็นอะไรก็แสดงก็คือเธอรู้อนาคตแล้วว่าลูกจะตายทั้งสายสามีคนรับไม่ได้ก็เลยเหมือนทิ้งไปนะมั้ง ซึ่งแน่นอนว่าในตอนจบแบบคือเธอยอมรับเหมือนเธอรับสภาพแล้วว่าอนาคตหรือเธอรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับลูก หรือแบบว่าถ้าเธอรักกับเจเรมี่เรนเนอร์เนี่ย ก็รู้ว่าจะมีลูกแล้วลูกก็จะป่วยตายนะครับแต่เธอก็ยอมรับสภาพนั้นคือเตรียมเหมือนเธอเตรียมใจจะรับกับชะตาที่เธอรู้ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ ส่วนการมาของเอเลี่ยนที่หลายคน ผมว่าหลายคนน่าสงสัยว่าแล้วตกลงมันมาทำไม เพราะเราอะไรเขาบอกว่าเขาจะให้เทคโนโลยีอะไรใช่ไหมตอนที่มันคุยกับนางเอกว่าเขาจะมอบอะไรเกี่ยวกับเวลามาเครื่องมือเวลาสักอย่างและ อีก สามพัน ปีมันจะมาขอความช่วยเหลือด้วย ก็อาจจะเป็นเหมือนเหมือน Interstellar คือเหมือนก็อาจจะให้ทฤษฎีอะไรบางอย่างมาที่เราที่ทำให้เรามนุษย์โลกสามารถเหมือนใช้เครื่องมือสามารถทะลุเวลาได้หรือควบคุมเวลาได้ก็อาจจะเป็นได้และใน สามพัน ปีพวกมันก็จะอาจจะกลับมาช่วย อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากโลกเราก็เป็นได้ ในส่วนของพลังของเอมี่อดัม ตอนผมดูรอบแรก นี่ผมดูเพิ่งดูครั้งเดียวครับผมอาจจะไม่สังเกตเห็นผมก็สงสัยเล็กน้อยว่าเธอมีพลัง ยาทิพย์นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนตั้งแต่แรกหรือว่าตอนที่เธอได้เจอกับ เอเลี่ยนนะครับเพราะว่าผมจำฉาก flashback ไม่ได้ที่เธอมักจะ flashback บ่อยๆผมผมจำไม่ได้ว่าฉาก flashback แรกของเธอเริ่มจากตอนไหนนั่นเองนะครับ มันก็ทำให้ผมค่อนข้างสงสัยอยู่พอพอดูว่าเอ๊ะเธอเริ่มมีพลังนี้ตอนไหนวะอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับ ก็จบไปสักการรีวิวกับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็จากนี้ก็จะมีการรีวิวหนังใหม่ๆที่ผมได้ดูมานะครับแต่ส่วนใหญ่จะ main หลักก็คือเรื่องของ Godzilla นั่นเองนะครับถ้าใครดูก็ติดตามได้นะครับถ้าใครอยากถามอะไรผมมี Fanpage Art Talkative นะครับใน Facebook นะครับ เพราะว่าใน YouTube ผมอาจจะไม่สะดวกตอบเท่าไหร่นะครับมาถามได้ใน Facebook กดไลค์นะครับ สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ